ตอนนี้ถ้าทำโพลดูกระแสความต้องการพลเอกประยุทธ์เนี่ยเหมือนจะสูงกว่าทุกๆคนทหารโอเคไหมโอ้ผมว่าทหาร happy และคนก็เชื่อมั่นรัฐบาลชุดนี้มันล้มเหลวมันต้องเอาคนแบบพลเอกประยุทธ์
คนที่จะไม่มีส่วนได้เสียในการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยคือพลเอกประยุทธ์ต่างหาก
แต่คนประยุทธ์จะกลับมาได้ยังไงก็ไม่ง่าย
ใช่ คือพอพลเอกประยุทธ์เนี่ยคือกระแสสังคมเนี่ยโอเคนะผมคิดว่ารับ มากกว่าคนอื่นๆตอนนี้ถ้าทำโพลดูกระแสความต้องการพลเอกประยุทธ์เนี่ยเหมือนจะสูงกว่าทุกๆคน ด้วยซ้ำไป แล้วพลเอกประยุทธ์มาเนี่ยถามว่าในสถานการณ์ที่ความขัดแย้งชายแดนแบบนี้เนี่ยทหารโอเคไหมโอ้ผมว่าทหาร
ชายแดนด้วย
happy และคนก็เชื่อมั่นคนมันมีความรู้สึกว่า ปัญหาความมั่นคงแบบนี้แล้วรัฐบาลชุดนี้มันล้มเหลวมันต้องเอาคนแบบพลเอกประยุทธ์มาแล้วทหารก็ happy เพราะเป็นลูกพี่เก่าใช่ไหม โดยทั้งหมดเนี่ย
เลยให้น้ำหนักไปที่
ผมก็คิดว่าแต่ว่าปัญหาก็คือว่าในวันนี้ถ้าเราเห็นคราวนี้ในกองเชียร์อะในเมื่อกระแสพลเอกประยุทธ์จะขึ้นมาเนี่ยนะเราก็เห็นนะว่ากองเชียร์ในพลเอกประยุทธ์ก็แตกนะไม่ได้ไม่แตกนะจะมีคนส่วนหนึ่งไม่เอาแล้วพลเอกพอแล้วล้างมือแล้วอยู่บนหิ้งแล้วลงจากหลังเสือสวยแล้วบางคนมาต้องพลเอกประยุทธ์เท่านั้นยังเคลื่อนไหวพลเอกประยุทธ์เท่านั้นเพราะคนเหล่านี้ก็เชื่อว่าถ้าพลเอกประยุทธ์มาก็ตัวเองก็โอเคก็ได้ประโยชน์ด้วยล่ะ ตำแหน่งแห่งหนบอร์ดเบิร์ดก็ต้องใจประมาณนี้
กลับมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยของพลเอกประยุทธ์มันก็มีสองปีกไง ทั้งเห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์ทั้งไม่เห็นด้วยพลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์เนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมัน happy หมดไง ศิษย์เก่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยผมว่ารวมหมด เผลอๆคุณพลเอกประยุทธ์บอกเอาคุณอนุทินมาด้วย มาร่วมด้วยคุณอนุทินก็มาไงมันเหมือนกับรัฐบาลแห่งชาติไกลๆไง
โดดเดี่ยวส้มไป
แล้วก็ลุงป้อมมาอยู่แล้วไง โดดเดี่ยวส้มถามว่าส้มชอบไหมส้มชอบไง วันนี้คุณมารวมกันหมดปั๊บนะ
เลือกตั้ง
แยกเลย
เลือกตั้งเนี่ยมีลุงไม่มีเรามีเราไม่ลุงนี่มาอีกสองเนี่ยวันที่พรรคเพื่อไทยโหวตให้ประยุทธ์เป็นนายกตบัดสัตว์ครั้งที่สองเพราะฉะนั้นเนี่ย
จบแล้ว
ส้มนี่ชอบอีก
ส้มก็มีมุกให้ไป
เล่นอีก
หาเสียงครั้งหน้า
เห็นไหม มัน happy มัน win-win ทั้งสองฝ่ายไงทุกฝ่ายไง
คือฝ่ายหนึ่งเอาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้รอดไม่ให้อำนาจหลุดจากมือไป
ใช่
อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายค้านอย่างสีส้มก็ได้ประโยชน์เอาไว้เตรียมในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ได้ประโยชน์ได้เงื่อนไข เสียตั้งใช่ไหมล่ะ
อาจารย์พิษในสภาสักหน่อยเถอะตัวเลือกที่มีอยู่ให้น้ำหนักไปที่ใครยังไงเหมือนที่คุณเทพไทยมองพลเอกประยุทธ์
คือเท่าที่พี่เทพไทยพูดแต่ความน่าสนใจคือกระบวนการมันจะถูกริเริ่มยังไงถูกตั้งต้นยังไงมากกว่าใช่ไหมครับกว่าจะไปสู่ตรงนั้นมันก็แปลว่า เขาต้องหาทางออกไม่ได้ใครจะเป็นคนเสนอชื่อคุณประยุทธ์ในสภาไงอันนั้นคือประเด็นผมไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้ก็แปลว่ากระบวนการที่ พรรคเพื่อไทยเองจะต้องไม่ยอมเสนอชื่อคุณ ใช่ไหมครับคุณอะไรนะฮะ
อาจารย์ชัยเกษม
คุณอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยจะ ไม่ยอมเสนอชื่อเหรอหรือถ้าหนึ่งไม่ยอมเสนอสองถ้าเสนอแล้วคนอื่นไม่ยกมือให้เนี่ยจะเสียหน้าไหม และ3ใครจะเป็นคนเสนอคุณประยุทธ์ก็แปลว่ารวมไทยสร้างชาติจะต้องเป็นคนเสนอชื่อหรือเปล่า ซึ่งก็ยังไม่น่าจะเสนอได้โดยเงื่อนไข คะแนนใช่ไหมครับก็จะต้อง ไปสู่รอบที่2อีก และกระบวนการทั้งหมดนี้มันจะยาวนานขนาดไหน
คือมันจะดิวต่อไง
ไอ้ระหว่างทางจะไปถึงเสนอชื่อลุงตู่เนี่ย
ไม่คือที่พี่พูดเรื่องดีลอะประเด็นคือมันจะเป็นยังไงในสภากระบวนการ
มันจะคือหมายว่าความเห็นผมก็คือว่าถ้าหากว่าไม่ดิวกันก่อนไม่เคลียร์กันก่อนให้ลงนะ แล้วก็ให้ พรรคเพื่อไทยเสนอ คุณชัยเกษม แล้วถ้าไม่โดยไม่มีการดิวกันมาเนี่ยผมเชื่อว่าพรรคประชาชนเนี่ยโหวตให้คุณชัยเกษม และคุณชัยเกษมก็จะได้เป็นนายกโดยทุลักทุเลแบบเนี้ยแต่ว่าพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนเขาไม่ร่วมรัฐบาลไงคุณก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ซึ่งก็แสดงว่าคุณ
แต่พรรคประชาชนก็อาจจะโหวตให้ภูมิใจไทยได้
เดินหน้าไปยุบสภาอยู่แล้ว
ถ้าเสนอแข่งกัน
ถ้าเสนอแข่งกันเขาต้องเสนอแข่งกันอยู่แล้วถูกไหมเพราะฝ่ายค้านต้องเสนอ
ถ้า ไม่ ผมเชื่อว่าการเมือง อันนี้เนี่ยคือเคลียร์กันจบ
ก่อนโหวต
ก่อนโหวตอยู่แล้วเคลียร์จบก่อนคือคุณทักษิณนั่งต่อรองอยู่แล้วคุณทักษิณผมเชื่อว่าถ้าเจรจาดีลกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะคุณทักษิณไม่กล้าที่จะแข็งข้อ ที่จะเสนอชื่อคุณชัยเกษมมาแข่งเพราะ
คือจะก่อนที่จะทำอะไร จะต้องผ่าน
ต้องผ่านต้องเคลียร์
ถ้าไม่ทำหรือ ถ้าต้องการแล้วคิดว่าไม่ผ่านจะไม่เสี่ยง
ใช่เพราะอะไรเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยมีชนักติดหลังอยู่เยอะ
โหแต่ถ้าคุณทักษิณมีฉากคุณทักษิณเสนอพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อคุณประยุทธ์เนี่ยนะโอ้พี่ผม
อาจจะไม่เสนอไง
ให้คนอื่นเสนอ
ให้คนอื่นเสนอแต่โหวตให้ไง
แต่แค่โหวตให้อย่างเดียว
ใช่ก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติเสนอแหละ
แล้ว ผมรอดูฉากเพื่อไทยเสนอชื่อคุณประยุทธ์เนี่ยนะแหมพี่แหม
ไม่เสนอผมคิดว่าเขาไม่เสนอนะรวมไทยสร้างชาติเสนอคุณพีรพันธ์ถ้าวาดภาพคุณพีรพันธ์เสนอชื่อ คุณ ประยุทธ์ แล้วก็สุดท้ายเมื่อมีผู้เสนอชื่อเพียงชื่อเดียว ก็โหวตก็โอเคก็อธิบายได้นี่นักการเมืองมันหาเหตุผลได้เพื่อประเทศชาติเดินต่อไปได้เพื่อไม่ต้องตันก็โหวตให้
อาจารย์พิษเชิญอาจารย์เชิญพี่เทพไทยไปสอน
ตอนเนี้ย
มันต้องมาทางนี้แล้วล่ะ
วิชาผู้กำกับการแสดงการเมืองไทย
วิชานอกตำรา
คือช่วงเขาเรียกว่าชั่วโมงนี้จินตนาการสำคัญกว่าความรู้แล้ว
ไอน์สไตน์ก็มาอ้าวเดี๋ยวรอดูผลจากคำวินิจฉัยวันศุกร์นี้แล้วก็9 กันยานะครับมันจะเป็นตัวพิสูจน์ดีลหรือเปล่าถ้าเชื่อว่าดีลนี้มันมีอยู่จริงนะ